Risa Channel มาแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Risa Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ Risa มากินยำกระท้อนค่ะทุกคนยำเองค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะคะ 2 ทุ่ม 20 นาที รู้สึกหิวค่ะ อยากกินแบบยำมะม่วงหรือยำกระท้อนอะไรประมาณนี้เนาะทีนี้ก็เลยไปดูที่ตู้เย็น ปรากฏว่ามะม่วงมีแต่มะม่วงมันค่ะ มันก็จะยำไม่แซ่บนะมะม่วงมันมันต้อง อะไรที่เปรี้ยวๆก็เลยไปเจอกระท้อน เจอกระท้อนอยู่2 ลูกค่ะทุกคนก็เลยมาสับยำค่ะ อยากกินค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามากินยำกระท้อนแซ่บๆกันค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่าทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดเลยค่ะทุกคน Risa กินไม่ไหวแล้วค่ะ กินหมดนี่เดี๋ยวจะท้องเสียนะคะ เพราะว่ากระท้อน2 ลูกเลยค่ะ ไม่ใช่กระท้อนหวานนะคะ กระท้อนแบบ ออกเปรี้ยวๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ Risa Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาค่ะ